สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Liliflim ก็ได้ปล่อยคลิปใหม่แล้ว ชื่อคอนเซปต์ว่า The Movie นะครับ และแน่นอนนะครับชื่อว่า The Movie มันมีเนื้อหาอะไรแฝงมากมาย ซึ่งในคลิปนี้นะครับแอดมินจะพาไปหาคำตอบว่าในคลิป Liliflim นั้นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ก็ก่อนที่จะไปกันนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย ก็นะครับทุกคนวันนี้ลิซ่าได้ปล่อย Liliflim ออกมาอย่างไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปล่อยแล้ว ซึ่ง Liliflim ครั้งนี้นะครับมาในธีม The Movie และลิซ่านะครับได้เลือกใช้เพลง Tomboy ของ Destiny และก็แน่นอนนะครับเจ้าของเพลงอย่างเธอก็ดีใจมากๆที่ลิซ่าเอามาเต้น
My God.
My gosh, A, and check it out, check it out, check it out, check it out.
ซึ่งก็แน่นอนนะครับครั้งนี้มาในธีม The Movie มันก็ต้องมีเรื่องราว และการมีเรื่องราวอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับเพราะว่าสถานที่ก็ต้องเข้ากับเหตุการณ์ด้วยทำให้ production ของ Liliflim ครั้งนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนการถ่าย เอ็ม วี เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าดูจากทีมงานและฉากแต่ละฉากนั้นถือว่าจริงจังมากๆ และมันก็ได้มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าลิซ่าได้ใช้ตังค์ของตัวเองในการถ่ายทำมันเป็นไอเดียของลิซ่าเองนะครับเพื่อที่จะให้ Blink ได้รับชมคุณภาพแอดมินว่าลิซ่าน่าจะอยู่กับ วาย จี มานานจนติดนิสัยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับก็อยากให้ Blink เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าลิซ่าใช้ตังค์ของตัวเองด้วยหรือว่าจะเข้าไปดูกล้ามแขนของลิซ่าก็ตามใจไม่ว่ากันนะครับโอเคมาในส่วนของเนื้อเรื่องกันดีกว่าในส่วนเนื้อเรื่องของ The Movie ครั้งนี้นะครับก็คือน่าจะเป็นแผนการการลอบฆ่าลิซ่านะครับโดยการหลอกล่อเข้าไปให้เธอดมสารพิษ ซึ่งในฉากแรกลิซ่าได้เดินเข้ามาแล้วก็นั่งลงและเหมือนลิซ่ารับรู้ได้นะครับว่ามีอะไรผิดสังเกตก็คือทุกคนนะครับใส่หน้ากากหมดเลยยกเว้นเธอ และถ้าสังเกตได้จากสายตาเธอนะครับเธอดูรู้ทันแล้วก็มั่นใจ ทำให้ตอนนี้เธอทำตัวปกติแล้วก็เล่นตามน้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งให้สังเกตนะครับก็คือฉากนี้ ลิซ่านะครับได้ดึงคนที่ใส่แมสมาเธอนั้นดึงเข้ามาหาตัวแล้วก็มองด้วยหางตาเหมือนเป็นเชิงเยาะเย้ยนะครับว่าเธอรู้ทันหมดแล้ว ซึ่งฉากนะครับก็ได้ตัดมาที่ฉากนี้ เหมือนเป็นการหยอดน้ำยาอะไรสักอย่างลงไปแอดมินว่าที่หยดลงไปนะครับมันน่าจะเชื่อมต่อกับหน้ากาก เพราะเมื่อนำมาเทียบกันแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่ติดอยู่บนหน้ากากเลยนะครับอันนี้ และมันก็ได้มีฉากที่ลิซ่านะครับหยิบไพ่ออกมาจากหลังคอเธอมันก็สื่อเป็นเหมือนไม้เด็ดหรือว่าแผนลับนะครับที่ลิซ่าซ่อนเอาไว้สุดท้ายนะครับมันก็ได้ตัดจบตรงที่คนที่ใส่หน้ากากทุกคนนะครับไอสำลักออกมาก็คือสื่อว่าสารที่หยดลงไปนะครับมันเป็นสารพิษและสุดท้ายนะครับคนที่ใส่หน้ากากก็ตายซะเองซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้ลิซ่าเดินกลับบ้านไปให้อาหารลีโอได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยก็แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ